มาเล่นเซิร์ฟสเก็ตกันนะ
มาเล่นเซิร์ฟสเก็ ต
ขอเชิญ guest ของเรา
กล้าครับ
กล้า
กล้าไหม
กล้า
กล้าไหมกล้าอะไร กล้าอะไรก่อน
กล้าครับก็ได้
กล้าค่ะ
กล้าครับ
ครับจริงไหมครับ แล้วแต่คนครับ แรงเบี่ยงมาจากไหล่เปิดไหล่ก่อนเปิดไหล่
เปิดไลน์เปิดไลน์
ไหนไม่เห็นเปิดไหลเลยอ่ะไหนเปิดไหลหน่อย
เออเออ มาค่ะ SiS
วันนี้เรามาทำอะไรคะ
ดูจากเสื้อผ้าก่อน
เอ๊ะเราก็เออ
ดูจากเสื้อผ้าก่อน
ก็คือไม่ได้นัดกันมาจริง ๆจริง
ไม่ได้นัดเลย
ๆเลย
ไม่ได้นัดเลย
อืมมาทำอะไรกันก็คือมาเล่นเซิร์ฟสเก็ตกันนะคะวันนี้
มาเล่นเซิร์ฟสเก็ ต
เป็นกิจกรรม outdoor
ใช่
อืม
ก็อยาก
ซึ่ง
เอาดอสักหน่อย
พามาเล่นบ้าง
ซึ่งมีใครเคยเล่นแล้วบ้าง
ไม่
นิดหน่อยอ่ะ
เคยเล่นแต่สเก็ตบอร์ดแต่ไม่เคยเล่นเซิร์ฟสเก็ตน้องแนนเคยเล่น
เอ้ยก็ได้อยู่นะ ก็คล้ายๆกัน
ก็ คล้ายๆกัน
มันต้องแบบ นี้เหรอ
เออ
เออไม่รู้ไม่เคย
วันนี้ก็คือชุดมาพร้อมที่จะเล่น
พร้อมชุด
เซิ
อืม
เล่นเซิร์ฟสเก็ต
ร์ฟสเก็ต เออ เป็นไง
น้องแนนพร้อมมาก
พร้อมแน่นพร้อมสุด เออ
เออ
เนี่ยเราอยากรู้ว่าเนี่ยก่อนที่เราจะเล่นกันเนี่ยคือคิดว่ามีทักษะพอที่จะเล่นเกมนี้ได้ไหมคะ
วันนี้เราก็มี
สุด
guest เนาะ มี guest แขกรับเชิญ
ใช่
ทำไมเสียงอ่อยๆหวานๆนะคะแก้ม
ฮะ
เสียงแผ่ว
ก็ เสียงแผ่วก็คือแข
เสียงแผ่วลง
เราพูดถึงเกตไม่ได้เลยนะเนี่ยทำไมอ่ะเราคิดอะไรกับเกตหรือเปล่า
กรับเชิญ ไม่ได้คิดนะ
เอาทุกคนดูเสียงเลย
หล่อก็ไม่อืมเราไม่มีความรู้อีกแล้ว
ใช่เราก็ไม่มีความรู้แบบ
เออไม่มีสมอง
เออ
เอ๊ะแบบเล่นยังไงนะ
ไม่มีทักษะเราก็ต้องแบบว่าให้อืม
แบบเราก็ต้องเชิญ guest มาไงเราก็ต้องแบบ
ให้คนที่แบบว่ามีทักษะ
ใช
เกสเกสยังไม่มา
่
เกสเขาให้นมลูกอยู่รอแป๊บ
อ๋อ เกมมีลูกแล้วอ๋อโอเคถ้างั้นจบไปรายการวันนี้ก็จบเท่านี้ค่ะกลับบ้านปิดกองค่ะ
จากที่ผ่านมาที่ที่ผ่านมาจากทำทุกกิจกรรมมาจนถึง อี พี เนี้ยชอบอันไหนมากที่สุด
ชอบมันนี้ค่ะ
เพราะมันหนีค่ะ
อุ้ยออกตัวแรงมาก
หมายถึงชอบเล่นเซิร์ฟสเก็ต
ใช่ใช่ชอบเล่นเซิร์ฟสเก็ตอืมมันน่าสนใจ
อ๋อ อืม
มึงยังไม่ได้เริ่มเล่นเลยมึงชอบเราได้ไง
โอเคโอ้ยดูดิไม่ไม่มองกล้องแล้วนะตอนนี้ไม่มองกล้องแล้ว
เอออยากคิดว่าแบบอยากเล่นมานานแล้ว
เออ
ไม่น้องแนนชอบอันไหน
ชอบอันไหนหรอ ชอบชอบทุกอันเลยค่ะ
เออ
แบบ happy
เออ
มีอันเนี้ย
กับทุกกิจกรรม
ให้แก้วไปแก้ว
เหมือนกันชอบทุกอัน
ใช่ อืม
เหล่มองอะไร
เรา เหล่มองแบบเราจะรอดไหมแผ่นเซิร์ฟสเก็ตนี้จะ
บอ เออเราจะรอดไหม
ต้องรอดอี
รอดไหม
พี นี้ต้อง
เออ
พร้อมไหมคะ
รอดค่ะ พร้อมค่ะ
พร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
พร้อมไหมคะ
พร้อม
อ่ะไป
ไป
เย้
มาแล้วพร้อมแล้ว
ไปพร้อมนี่ก็คือพร้อมมาก
พร้อมแล้วค่ะใช่มีบอร์ดแล้วทุกคนฮะ
พร้อม และเกสค่ะ
เหลือ guest ค่ะ
เหลือ guest
ขอเชิญ
ขอเชิญ guest ของเรา มานี่ก่อน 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 มานี่ก่อน
กลับมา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 
แหม
อ่ะอ่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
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 แนะนำตัวหน่อยค่ะ
ครับ กล้า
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 กล้าค่ะ
กล้าไหม
กล้าไหมกล้าอะไร กล้าอะไรก่อน
กล้าครับก็ได้
กล้าค่ะ
กล้าครับ
ครับจริงไหมครับ แล้วแต่คนครับ
แล้วแต่คนว่าจะพูดพูด
มึงจะเอาอะไร
พูดครับด้วยดีไหมอะไรอย่างเงี้ย
บอดทันบอดทัน
การ
เออ
เออเออเอออ่ะวันนี้น้องก้าวก็จะมาสอนเล่น
เออ
ครับ
ใช
บอร์ด
ผม
อืม
่
เนาะ
ใช่
โอเค
มือโปรอยู่แล้ว
พร้อมพร้อมครับพี่
ใช่
วันนี้ใช่ไหม
เป็นอะไร สตันอะไร
น้องเขาบอก
เราจะเสียอาการทุกคนไม่ได้ น้องก้าเล่นบอร์ดมานานยังเซิร์ฟสเก็ตเนี่ย
อ๋อได้ประมาณสักสี่เดือนแล้วครับ
สี่เดือน
อ๋อเพิ่งเพิ่งแบบว่า
อืม
ใช่แต่ก่อนหน้านี้เล่นพวก
ใหม่ๆ
wakeboard มาก่อน
อ๋
อืมแล้วมัน
ใช่
อ
ต่างกันยังไงกับ
ก็ถ้า wakeboard ก็จะเป็นสลิงลากเนาะแล้ว
wakeboard
อืม
ก็เราก็เล่นอยู่บนผืนน้ำ
อ๋อ
อ่าเราก็ลากไปตามรอกแต่อัน
อืม
อืม
นี้จะเป็นแบบเล่นบนบก
อืม
อืม
อ๋อ
อันไหนคิดว่ายากกว่ากันระหว่าง wakeboard กับเซิร์ฟสเก็ตอันเนี้ย
ว่า wakeboard นะครับ
อืม
wakeboard ยากกว่าครับเพราะว่ามันมันอยู่บนน้ำอะเนาะแล้วมันก็
เออ
อืม
อืม
เร็วด้วยแต่อันเนี้ยเราสามารถค่อยๆเร่งได้ถูกไหม
อ่า
อืม
เออ
เราจะช้าก็ได้เราจะเร็วก็ได้ครับแต่ wakeboard คือต้องไปตามรอกมันเลย
อ่า อ๋อ
พอรอกมันเร็วก็
คิดว่าจะสอนพวกพี่รอดกันไหมคะ
ได้ครับได้น่าจะรอดครับจะพยายาม
เออ
เออ
เราเราอันนี้มันมีเทคนิคอะไรไหมคะที่แบบทำให้มันง่ายขึ้น
ก็อย่ากลัวมากครับต้องแต่ว่าต้อง
ใจกล้าอย่า
เออ
ใช่ต้องใจกล้ามีสมาธิสมาธินิดนึง
เออต้องอ่ะต้องคือต้องได้ใจกล้าใช่ไหม
ต้องมี ต้องมีสมาธินิดนึง
ไม่ไม่เราต้องใจกล้าไม่เกี่ยวกัน
ต้องมีสมาธินิดนึง
อ๋อโอ้ลืมลืม
ใช่ครับ
แล้วเราแบบมีวิธีเตรียมตัวยังไงก่อนไหมเออ
ก็ safety ต้องมี safety ถ้าเล่นแรกๆ
เออก็แบบอืม
safety
ใช่ส่วนใหญ่คนจะพลาดเพราะว่าทรงตัวไม่ได้แล้วก็ลื่น
ว่าไม่ safe เออ
ใช่อันตรายครับอันตราย
ใช่เพื่อความปลอดภัย
ถ้าสมมติว่าล้มอย่างเงี้ยมันจะแบบ
ระวังตรงไหนเป็นพิเศษ
เออ
อืม
ก็พยายามเก็บพอเราลงมาเก็บคองอเข่าหน่อยครับ
เก็บของงอค่ะ
เก็บคองอค่ะ
พยายามอ่าอย่า
กูว่าไม่น่าจะเก็บทันก็คง
เออต้องอย่างหงายฮะ
ใช่แล้วแล้วก็ นิดนึงนะครับส่วนใหญ่ก็จะหงายมากกว่าก็เล่นที่กว้างๆดีกว่าปลอดภัยที่สุดใช่ถ้าเล่นที่แคบๆเดี๋ยวล้มไปฟาดขอบนู่นขอบนี่อันตรายกว่าเดิมอีกืครับ
มันดีกว้างๆอ ม
อยากไปเล่นในใจน้องก้าวบ้างไหมคะ
ไม่ว่างค่ะ
ทำไมอ่ะ
ขอโทษว่างไหมคะ
ว่างครับ
เออก็ไปเล่นกันได้
ไปเล่น
หมายถึงไปเล่นบอร์ดกันได้แล้วตอนเนี้ย
ไปเล่นต่อ ไปเล่นบอร์ดกันได้แล้วใช่ใช่
เออมีความเป็นขอตัวไปใส่ safety ก่อนใช่ไหม
โอเค
โอเค
โอเคไปค่ะ
ได้ ไปค่ะ
ไปครับผม
เย้ ตอนนี้นะคะเราก็ใส่ safety เรียบร้อยแล้วหมวก
พร้อม
เดี๋ยวเดี๋ยว
ได้ เดี๋ยว
อะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคือเราอะไม่มีแอร์แบ็กแต่แต่มีคนนึงมี
เดี๋ยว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  เออ เออทำไมเขาพิเศษหรอหรือยังไง
เออพิเศษหรือยังไง
ของเขาว่าเป็นแอร์แบ็กธรรมชาติแต่ของมึงอ่ะเป็นแอร์แบ็กแบบเสริมแบบพิเศษ
กูอยากที่จะแบบล้มลงไปแล้วก็นุ่มอย่างนี้
โอเคมาสอนกันดีกว่า
มา สอนค่ะ
ได้ครับผมเริ่มเริ่มเลยไหมครับ step แรก
step แรกเราจะยังไงก่อน
เริ่มเลยค่ะ
อยากให้ทุกคนอันนี้ก่อนแค่เอาเท้าด้านที่เราถนัดนะฝั่งหนึ่ง ใช่หันหน้าตรงไว้ก็อยากให้ลองแบบถ่ายอย่างเงี้ย เขาเรียกว่าหาจังหวะขึ้นบอร์ดขึ้นยืนบอร์ดอาจจะแบบถ่ายไปก่อนแค่นี้หาจังหวะ
อืม
โอเค
ขึ้นปุ๊บแล้วเราก็ค่อยเขี่ยเท้าอย่างนี้อ่าแค่นี้ก่อน
โอ้โหก็คือ
แค่นี้ก่อน
แค่นี้ก่อน
basic
แค่นี้ก่อนหมายถึงว่าอ่า
สัตว์เอ้ยแค่นี้ออก
ยังไงนะขอขออีกรอบนึง
แค่นี้เอง
มันก็เริ่มจากการเอาเท้าที่เราถนัดขึ้นมาข้างหน้าก่อน
อืม
อยู่ประมาณน็อตครับน็อตตัวที่สองตัวด้านหลังแล้วเราก็ค่อยๆไถ ลองไถอย่างนี้ก่อนจับจังหวะหาจังหวะอ่ะเห็นไหมถอยถอย
ไถ
อุ้ยเขาถ่ายตรงมาทางเราอ่ะ
เขาจะชนไง
พอพอถ่ายเสร็จเราหาจังหวะขึ้นปุ๊บเราขึ้นมายืนขึ้นมายืนเสร็จปุ๊บเราก็
กลับเท้า
หันเท้าใช่ชี้ตรงแล้วก็ยืนพอดีน็อตนี้ใช่ครับสองน็อตแต่ขึ้นไปพยายามย่อย่อเข่าใช่ทิ้งน้ำหนักไปที่สะโพกใช่แล้วก็
อ๋อพอดีน็อต โอเค
balance พอเราถ่ายขึ้นมาแล้วใช่ไหมขึ้นมายืนเสร็จปุ๊บ balance ได้ ปุ๊บ แรงเบี่ยงมาจากไหล่เปิดไหล่ก่อนเปิดไหล่
เปิดไหล่เปิดไหล่
เปิดไหล่
อืม
เปิดไหล่แล้วกดส้นเท้า
แล้วไหนไม่เห็นเปิดไหล่เลยอ่ะไหนเปิดไหล่หน่อย
ส้นเท้าค่อยไป
เออเออ
ตั้งใจนะครับนักเรียนตั้งใจนะครับ
โอเคค่ะโอเค อ่ะต่อค่ะต่อค่ะ
ขึ้นไปปุ๊บก็ ย่อแล้วก็เปิดไหล่ กดสะโพกกดส้นเท้า ไหล่จะนำไปก่อนไหล่จะไปก่อน
ไหล
ใช่ไหม
ดูเหมือนง่ายเนาะ
เออดูเหมือน
ไม่เลย
แรกๆไม่ง่าย
ดูเหมือนง่ายเราก็เลยชิวว่า
เนี่ยแค่นี้ก่อนเอาแค่นี้ก่อนแล้วก็ที่เหลือจะมาเอง
ที่เหลือจะมาเอง
ที่เหลือจะมาเอง
ที่เหลือ
อะไรเหรออะไรมาเหรอ
แผลแผล แผลจะมาเองไหม
แผลจะมา
แผลจะมาเองอันนี้คือ basic
basic ครับ
ก็คือขึ้นปุ๊บ
basic สุด แล้วก็ไถ
หาจังหวะขึ้นไปยืน
อ่าแล้วก็ส
แล้วก็ย่อเข่านิดหน่อย balance ตัว
ย่อเข่า แล้วเราจะบังคับยังไงให้มันแบบ
โค้งซ้ายโค้งขวาใช่ไหม
เออ
ใช
ใช่
่
อย่างของผมเนี่ยข้างซ้ายขึ้นหน้าใช่ไหมเราต้องกดส้นเท้า
อ่า
เราก็จะโค้งแล้วใช่แต่มันต้องมีแรงส่งนะเราก็ต้องโยกกลับมาขวาบ้างแล้วก็เราโต้ขึ้นซ้ายโต้ขึ้นขวาถ้าเราไม่โยกซ้ายขวาเลยมันก็เลยอยู่กับที่แล้วก็จะไม่ไป
อืม
อ่ะ
โอเค
เราไป
งั้นเราไปลองเล่นกันเลย
เออไป
ลองเลยไหม
ไป
ลอง
ลองเลยดีกว่าครับ
ไป
ไปค่ะ
มันต้องรู้ด้วยตัวเอง
หนึ่ง
สอง
สองสาม
อีสัตว์ พุ่งเข้าไปชนหน้าเลยจ้า
ไปครับไป เป็นไงคะ
เป็นไงบ้างครับ
ดีค่ะ
เหนื่อย เหนื่อยค่ะดูจากเหงื่อ
เหงื่อออกกันทุกคนเลย
เออ ไม่ได้แผลถือว่า
โอเค
รอดอะ
ผ่าน
เดี๋ยวเราจะมีเกมนะครับก็คือจะเป็นให้เราเนี่ยทำรอบหนึ่งเราจับเวลาใช่ไปอ้อมกลวยนี้
แป๊บนึงนะคะน้องก้าวเดี๋ยวแป๊บนึงค่ะคิดว่าเกมที่จะแข่งในวันนี้จะชนะหรือเปล่า
ดูหน้าน้องก้าดูหน้าน้องก้า
แน่นอนอยู่แล้วต้องชนะแน่นอน
แล้วแก้มล่ะคะแก้มเป็นไงคะวันนี้คิดว่าตัวเองจะชนะในเกมการแข่งขันวันนี้หรือเปล่า
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวไปดู
เฮ้ยเราอย่าเสียงแผ่วเราต้องหนักแน่น
น้องแนนล่ะคะน้องแนน
แถวสุด
รอรอดูดีกว่า
เอาเราดูดีกว่า
กลัวกลัว
ทั้งสามสาวเนี้ยเป็นไงบ้างคะยากไหมคะ
ไม่ยากเลยครับเก่งทุกคน
เฮ้ยน้อง
อันนี้
น้องกัดฟันพูดอ่ะ
ผมผมไว้ใจทุกคนว่าทำได้
เก่งทุกคน
อื
ออกมาได้ดีด้วย
ม
เอ
ไม่มีแผลเลยครับดูได้
อ เออ
ใน safety ก็คือเลือดไหลเลย
เดี๋ยวพี่ก้าช่วยอธิบายเกมที่จะแข่งขันวันนี้สักรอบหนึ่งได้ไหมคะ
ครับผมได้ครับก็จะให้สามสาวนะครับมาแข่งกันวนรอบกลวยครับจากกลวยนี้ไปกลวยนี้รอบนึงแล้วจับเวลาครับว่าใครจะเร็วที่สุด
โห
โห
อ่าเป็นผู้ชนะ
เอาความเร็วเหรอ ยากอยู่นะ
มีตัวช่วยไหมคะ
ไม่มีค่ะไม่มี
เฮ้ย
ใจลายมาก
โอ้
ใครจะเริ่มก่อน
โอเคไปเล่นเกมดีกว่าไม่ออก
น้อยออก
ออกก่อนเลยคนแรกก็
ออกก่อนคนแรกเหรอ
ออกคนแรกใช่
ไปเลย
โอเคน้อย้
ได
เอา
ออก
คนแรก
คนแรก ชนะ
แพ้ไป
แพ้คนสอง
เออแพ้คนสอง
อ่ะหนึ่งสอง เอาเฮ้ยขี้โกงว่ะ
หนึ่งสองสาม
คนสองไปคนสุดท้ายอีกแล้วอ่ะไปค่ะไปเราดู
โอเคไปค่ะ
พร้อมแล้วลุยดีกว่า
ลีลาของคนแรก
ทำตัวอย่างให้ดูก่อนได้ไหมคะ
ได้ครับผมมาทำให้ดูรอบหนึ่งใช่ครับ
ได้ ยากไปอ่ะ ยากไปแล้วอ่ะ กูไม่ไม่ได้แล้วอ่ะ
เวลาแค่นี้เอง
ไม่ได้แล้ว แค่นี้เอง
ได้
ยาก
ของเลยพี่ของเลย
เอ้ยได้อยู่อ้าโออ้า
ต่อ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 เร็วเร็วเร็วต่อ จะถึงแล้วพี่จะถึงแล้ว โอเคครับ
อยู่เลยละเอ้ย เฮ้ยเขาได้เขาได้นะ
เฮ้ยเขาได้ว่ะเขา
พร้อมยังสามสองหนึ่งไป
ย่อพี่ย่อย่อไปย่อ ไปแล้ว
โทษนะบอก เท้าเท้าหน้าเท้าหน้า
ดีย่อถึงแล้วพี่จะถึงแล้ว
ชน
เมื่อกี้ติดจรวดปะเนี่ย
สองหนึ่ง ว้าย เฮ้ยเอาใหม่ได้ป่ะ เอาของใหม่ได้ป่ะ
ไม่ได้ แต่น้ำมันกระดึบได้นะ
เอาละค่ะ เมื่อกี้เราก็ได้แข่งขันกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ค่ะ
คนที่ได้ที่สุดท้ายเนี่ยก็คือ
มันผิดพลาดทางเทคนิคค่ะทุกคน
น้อง
มันไม่ได้
น้อง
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 น้อง น้องแนนค่ะ แพ้ไปด้วย ยี่สิบหกจุดเจ็ดแปดวินาที
เย้
เย
มันผิดพลาดทางเทคนิคค่ะทุกคน
้
ตอนนี้เราอยากรู้ผู้ชนะกันหรือยังคะ
มันผิด
อยากรู้แล้วค่ะ
อยากรู้แล้วครับ
คิดว่าใครจะชนะ
ฉันแน่นอนฉันกลับตัวเร็ว
ก็คือนี่ก็คือไม่ได้ถ่ายเลยใช้แรง ใช้แรงดันไป
อย่าง
คนที่ชนะนะคะ
ก็คือ
นั่นคือ
คือ
ใบแก้วค่ะ
เฮ้ย
สิบเก้าจุดเก้าสอง วินาทีค่ะ
เย
สุดยอดจริงๆ
้
บราโวสุดๆ
ไม่ธรรมดา
คนที่คะแนนนำเนี่ยก็คือใบแก้วนะคะนำ
จริง
ครับ
ไปแล้วหนึ่งคะแนน
มีเกมเหรอ
อ๋อไม่จบแค่นี้เหรอคะ
เดี๋ยว
เรามีคะแนนอะไรให้เพิ่มเติมไหมคะ
อ๋อคะแนน
คะแนนเพิ่มเติม
อ๋อคะแนนพิเศษ
พิเศ ษ
เราให้สาม
สามสอง
สองหนึ่ง
ให้ผมเป็นคนให้
ใช่
ใครได้สามใครได้สองใครได้หนึ่ง
ใช่ ซึ่งคะแนนตรงนี้เกี่ยวจะเกี่ยวกับทักษะของแต่ละคนค่ะครูก้าค่ะ
อืม อืมครับ
น้องแนนคะเป็นไงเป็นพี่พี่ขอคะแนนหนักเลยนะตอนเนี้ยิ
จร ง
พี่อ้อนหนัก
น้องก้าก็น่าจะเห็นแล้วเอาจริง
นี
โอ้แต่ว่าก้าก็น่าจะเห็นความพยายามของพี่
่
เห็นนี่กล้า
ไม่คือน้องก็เห็นทุกคนแหละ
เห็นทุก
เอ
เห็นทุกคนแหละใช่ไหมน้องก้า
ของแนนมันผิดพลาดทางเทคนิค
คิดคะแนนไปแล้วคิดคะแนนไปแล้ว
เออ
กล้าคะกล้าให้ใครหนึ่งคะแนนคะในวันนี้
หนึ่งคะแนนนะครับก็จริงๆอยากให้ทุกคนเท่าๆกันแหละเนาะ
อยากให้ทุกคนหนึ่งคะแนนเท่าๆกันหมดเลย
ใช่ทุกคนเท่ากันหมดเลยทุกคน
เออ
กลัวน้อยใจไม่เป็นไรครับงั้นเดี๋ยวผมหนึ่งคะแนนก็ให้พี่แก้มแล้วกัน
โอ๊
เ
ยทำไมอ่ะ
เพราะเขาใช้เวลานิดนึง
อ๋
อ๋อ
อ่าตามความจริงนะเราพูดตามความจริงเนาะอ่
อ อ๋อโอเค
อ๋อตามความ
าโอเค
โอเคโอเคให้
จริงเป็นคนเป็น
ใช่
อภัยอืม
กลาง
อ่าโอเคครับ
อืมได้ได้ได้
ต่อไปสองคะแนน
สองคะแนนล่ะคะน้องกล้า
สองคะแนนเหรอครับก็ให้กับ น้องแนนครับทำไมถึงให้
เอ้ ย
น้องแนน
น้องแนนเขาพยายามซ้อมดีนะ
ทำไง
น้องแนน
ครับผมแต่พอถึงหน้างานนี้ก็ผิดพลาดนิดนึงอาจจะตื่นเต้น
ได้
แต่คือตอนเล่นก็คือเล่นได้ใช่ไหมบอกทุกคนเข้าไปเดี๋ยวทุกคนเข้าใจผิด
ใช่ เล่นได้ครับใช่ เก่งด้วยเล่นได้และเก่งด้วยใช่พอถึงหน้างานจริงเฮ้ยตื่น
เออ
เราตื่นเต้นตื่นกล้อง
เต้น ตื่นเต้น
เวลาจับปุ๊บตื่นเต้นเลย
อ่ะทุกคน
แต่ทุกคนพยายามหมดเห็นหมดเลยครับ
อืม
เออ
พยายามไม่เป็นแผลครับ
อ่ะเพราะฉะนั้นรวมคะแนนนั่นก็คือใบแก้วได้ทั้งหมด
ใช่ครับ
สี่คะแน
สี่คะแน
ก็คือชนะ
น้องแนน
น
นชนะไป
ขาดลอย
สองคะแนนและแก้ม
หนึ่งคะแนนค่ะ
ไม่ไม่เสียงแผ่วอะ
ผู้ชนะผู้ชนะในวันนี้ก็คือ
ใบแก้
เย้
ว
เย้เอ้ยเดี๋ยวนี้เขาชนะบ่อย
เ
เออ
มาก
ออ
ใช่
มาที่หลังดังกว่าอยู
เออ
วันนี้มาส่อนพวกเรารู้สึกยังไงบ้าง
อืม
สนุกครับสนุกสนุกเห็นพี่ๆอยากจะเล่นให้เป็นเนาะ
สนุก
อืม
อืม
ก็ออกกำลังกายเนาะเป็นสิ่งที่ดี
ค่
ใช่แบบ
อ่าพี่ๆ
ะ
ได้เหงื่อเยอะมากแบบ
ออกกำลังกายใช่
เออใช่ใช่ได้เหงื่อเยอะมาก
ใช่
ไม่ได้แผลก็ถือว่าดี
จริง <laughs>
เออ
ไม่ได้แพ้ก็ถือว่าดี
ครับมีความสุขมากครับ happy ครับผม
โอเค
โอเค
อ่า ไป
แล้วสามสาวของเราล่ะคะรู้สึกยังไงบ้างวันนี้เล่น SurfSkate เนี่ย คะ
เหนื่อยแต่ว่าก็ดีต่อสุขภาพอะไรพวกนี้ค่ะทำให้ไม่เครียดผ่อน
ระบาย
เออ
คลาย
ความเครียดอีกแล้วเหรอ
ใช่ระบายความเครียด
มีเรื่องให้เครียดเยอะ
เอฟนี่ก็ระบายความเครียด
อ่าวันนี้แก้มก็สนุกสนุกมากเหมือนกันให้ให้เกให้ให้เกฝาก
วันนี้ก็ อืม แก้มแก้ม
ไอ จี หน่อยไอจี
ครับก็ ไอ จี ครับ เคเอ
ไอจี
จุดแล้วก็ เค ยู พี ครับ
โอเค
ข้างล่างเลยค่
เออก็ไปตามกัน
อ่าไป follow
ะ
ได
กันได้นะค
้อืม
ใช่
ะ
โอเค
วันนี้ก็ขอบคุณน้องก้าวมากนะคะ
ขอบคุณเกสค่ะขอบคุณค่
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ
ขอบคุณ
ะ
ค่
ค่ะ
อย่าลืมไปถ่ายนะพี่
ะ
ได้
เพื่อสุขภาพที่ดี
เราต้องไปเล่นกันต่อ
เพื่อสุขภาพที่
บาย
เออ
ดี
ใช่
ใช่บายบาย
bye
บ๊ายบายค่ะ
ค่ะ
bye ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ่ะ
อ่ะ
เป็นไง
อ่ะ
อ่ะตลก
ก็แบบหมดสภาพกันทุกคน
ใช
เออ เหนื่อย
่
แต่เราก็ก็สนุกนะเอาจริง
อืม สนุกสนุก
วันนี้ก็เต็มที่มากอืม
อืมกลัว
อืม
พอใจในผลงานไหมคะ
พอใจมากค่ะ
มันก็ชนะอยู่แล้วเนาะ
เออ ใช่
พอใจมาก
ก็พอใจก็ถือว่าแบบ
อืม
ได
ได้มาฝึกเล่นอะไรอย่างนี้
้ เออ
แล้วเป็นยังไงคะเกสวันนี้ดีไหมหามาให้น่ะคือเต็มที่ให้เท่าไหร่
ใช่ น่ารักน้องน่ารัก
น่ารั ก
ไหร
ให้สิบ
เออให้สิบไปเลยเอออะไรนะอะไรเออ
อ๋อ
ก็ดีน้องน่ารักค่ะสอนแบบ สอนได้เออสอนแบบคนอย่างเรา
สอนดีสอนดีเข้าใจง่าย
เออ คนอย่างเราให้เล่นได้ขึ้นมานิดนึง
เข้าใจได้
เออพา
อืม
เดี๋ยวเราจะไปเล่นกันต่อ
ทุกคน
แต่ว่าเดี๋ยวเราฝากช่องทางการติดตามของพวกเรากันดีกว่านะคะ
ก็เลย
ก็จะมี Facebook เนาะ เป็น MAKASIS นะคะ
อืม
อย่าลืมไปกดไลค์แล้วก็กดติดตามกันด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ แล้วก็มี
ใช่
YouTube นะคะ ช่อง MawiloChannel หรือรายการมาค่ะSiS ค่ะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดโพสต์ของพวกเราด้วยนะคะ
ติ้งติ้งติ้ง ก็ อี พี หน้าเราจะไปทำอะไรที่ไหนกันต่อนะคะมีกิจกรรมอะไรสนุกสนุกอีกก็ฝากติดตามใช่ฝากติดตามกันด้วยก็คอมเมนต์มาบอกกันได้ว่าอยากให้เราไป
อย่าลืมติดตามอืม
ที่ไหนทำอะไร
ทำอะไรกันอีกอืม
ใช่
เออ
ไปก่อนดีกว่า
ไปเล่นละ
ใช่ไปจะไปเล่นกันต่อแล้ว โอเค
โอเค bye bye ค่ะ มาค่ะ sis
Boys. Parties. Style. Fame. Glamour. Runway. Style. Fame. Boys. Parties. Style. Fame.